ฉันเห็นฮูหนึ่งอยู่หั่น แล้วมันดิ้นบ่
บ่รู้ แต่ว่าแหย่ลงไปดิ เอาไม้ขึ้นมาน้ำย่อยจังซี่เลยเด้
อ้าว ไหนฉันลองแหย่ดูสิ
มันฮูกับปูซื่อๆ นี่มันสิแม่นน้ำดินอยู่ในนี่ มันก็บ่แม่นนะ
ไหนฮู
น้ำมันก็เหี่ยออกคักโพด มันก็ต้องเป็นกบอยู่แล้วแม่นบ่คั่น ถ้ามันเป็นน้ำมาจังซั่น
ทำไมมันฮูน้อยจัง
ดังปกๆ เห็นบ่น้ำ เสียงน้ำเด้นั่น คือมันต้องเป็นฮูน้ำซื่อๆ เนี่ยมันฮูน้ำอยู่ บ่เรื่องเลิกแล้วบ่ต้องห่วงหยังวะ
บุ๋ย บุ๋ย
พุ่น
โอ้ย ไม่คือ ไม่คือ
มันเป็นน้ำดี แต่มันก็เลิกโพดนั่น
โอ้ย บ่คือ บ่คือ
น้ำย่อย
สัวเบิ่งหอยพี่น้องค่ะ จะมีหอย
แกนโพด
หรือมันลงสาหมดแล้ว มันบ่เข้าไงทางนอก
น้ำมันเบิดชัวร์
ตายแล้ว บ่มีฮอดเบอร์โทรบาดนี้ ผู้ไปซื้อน้ำมันมาก็บ่เป็น ไม่เซาะไม่แซะเลยใช่ไหม
โอ้ย ปวดมือเลยเสียมเลย
เซา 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 คันบ่มี มันจะเจ็บมือ ไม่ให้สุ้มให้เสียง ฟาดปลาค่อใหญ่ขึ้นมา
เอาใส่หลายแนวใส่ดิ
เอาถังมาไหมลูก ไปเอาถังมาเร็ว
ขยางเอ้ย เข้าบ้านแล้วก็มันมีสัญญาณ
เอากระบะมาเลยลูก เอากระบะมา แม่น โอ้ มาอีกแล้วตัวนึง
ปลาค่อมันละแปะซะ
นั่นอยู่อ้อมก้อนขี้ดินนั่น พุ่นปลาค่อใหญ่พุ่น นี่ นี่ อยู่ทางนี้ นี่ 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 อยู่นี่ อยู่นี่ มันดึกขึ้นมานี่ว่าหั่น นั่นเด้ ครูอยู่นั่น นี่ เหยียบ หมูอะลงไปปะหมู ลงไปเก็บปลา
เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปแล้วนะแม่
มันบ่ตอดดอก เอากล้องให้นะแม่
จะไปจับปลาดุกแค่นั้นแหละ
พุ่นไปเก็บปลาพุ่น เออ เอาตอดจังไหนมันจะไปจับปลาดุกตัวเนาะ หาจับปลาคอตัว พุ่นเด้ปลาคอ แม่น ที่จริงมันต้องตั้งทางนี้ เด็ดนะก็ต้อง เฮ้ย ปัด จุกก่อย
โยนขึ้นมาสูงมีบาทเดินมา น้ำบอกอะดินั่นปุ้ย เอาเจ้าของเคียงไปใส่เดี๋ยวนี้ โอ้ เจ้าก็นั่งยิ้มนี่ไงเนาะพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ มากซึ่งบ่รู้เรื่อง
โอ้โห ปลาคอใหญ่พุ่น แม่ได้ตานสิได้ย้ายทางซะ มันมาบ่หมดทีนี่ มันต้องมาสูบทางนี้เนี่ย
บ่น้ำมันไหล
เพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอ ปลาคอ มันคืนละติ
โอ้ย ไม่ได้บาทเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ไม้นอดทงมาสูบปาก บ่ดีก็ฮอดก็มีไม้
ไปนายลูกชายข่อยไหลเล่นขี้ตมบานนี้
อิหยังก็ไม้ อิหยังก็เพิ่นเอิ้นไม้สมัยเก่า
ไมโครโฟนติ
เล่นคักๆ โลด มันยามมื้อแลงยังค่อยเอาออก
โอ้ย แย่งเจ้าของบ่แม่น มันคนไปถมห้องแล้ววะเนี่ย
มันถมห้องน้ำเพิ่นละเนี่ย
ห้องน้ำเพิ่น
เออ เดี๋ยวเราก็เฮ็ดดอก
ตรงใต้สายยางควรนะ ใต้สายยาง โอ้ย
วิ่งผัดบ้ามานำติ
โอ้ย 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 ควร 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 ควรใต้สายยาง
ไล่ไปตามสายยางเลย
ไปแล้ว ควรช่วยกัน น้ำครับมันก็จับบ่ได้เลยปลาดุก โอ้ย ตื่นก่อนเนี่ย
ขวามือ นั่นละ
เก็บฝั่งนึงแล้วก็กั้นคู่ไว้แล้วก็จะค่อยสามาค่อยไอ้นี่มา
มันลอดสายยางก็ได้นะ มันลอดสายยาง
ฝรั่งโคกทันได้ลงน้ำได้อยู่หมู่ลงฮอดแล้ว
คนนั้นเห็น
งุงงวยงุงงวยอยู่
เห็น
มาเอาทางเถอะแม่ พูน
บุ้ย ส่วนหมู่ลงอย่างนี้นั่นๆ ปูนั่นๆ ถังเขานะ ลงดีๆ อย่าเฮ็ดซะละ ค่อยๆ ลง ตะเฟิดยังลงได้
มันย่อลงบ่ได้ค่ะ มันคาท้องมัน บุ้ย <laughs> เฟิดบาปมาแน่ มันเฟิดระวังนะเฟิด มันจะกิ้งกุลุลงมาทับตีนั่น
บ่หับบ่แน่พะนะ โอ้ย ผู้ป่วย ผู้ป่วยบ่หับกับผู้ลง มันก่อหมู่เฮ้ย อย่าก่อเขา ย่างไผย่างมัน แล้วนั่นโตข้างหน้านั่น อีอ้วนจะเป็นบ่อ้วน ก็มีแต่เฟิดคือเก่า
ให้เห็นว่าวิธีจับ เห็นว่าเฟิร์สพาจับนั่น มาเอากระป๋องให้เฟิร์สแม่ เอาไปสูนเขา เขาเลยสิล้ม ผู้ใหญ่ๆ ไปตำเขาฮะ
ขาปูติดกันนะ
เอาเฝ้ายำ ปลามันสีเสียงอยู่ในหอย อย่าฟ้าวลงไปยำท่าน ทางเทิง อยู่ข้างๆ ฟังพี่ลูก
นั่งอยู่ข้างจัดนี่ มันอย่างเงี้ยมื่น
เฮ้อ ตัวใหญ่ปะเธอ โอ้
ไอ้ไม่ใช่
นะ
ยายบอกคนอื่นคักๆ นั่นลงมาแม่
ฟาด <laughs> ฟาดขึ้นมาแม่บรรเทาเจ้า อันผู้หนึ่งก็ครูครูอยู่บู้ <laughs> ที่ไปใส่ลูก โอ้
บอกขาขึ้นง่ายๆ แม่มาโลด มา มา เดินจัดก็เพื่อไปอัน
แม่นั่น แม่นถกขาบ่ขึ้นเลย แม่นั่น อันนั้นเวียนสปายก็ว่า
ไปล้างเลยนะ คุณเด้อ อ้วนอ้วน อันทาง
ไปทางพุ่น
คุณเด้อ ทางคุณอ้างประคอ คุณยิ้มยุ่ยๆ อยู่ด้วย
<laughs>
อีตัวนี้ อันนี้
เฮ้ย มาตายหมดละเสีย
ไปใส่แล้วล่ะ
เอาให้มันกินหมดมื้อเดียวเลยแม่นบ่นาย เมื่อยป่านนี้แม่นบ่
เอา ปลาค่อตัวบักใหญ่อยู่ไปใส่แล้ว โอ้ย นี่เห็นแต่หาง
นั่งทับเลยเธอ <laughs> นั่งเต่งมันเลย มันสิตกลงไปตุ่ม
ตัวใหญ่ ปาดโถ เฮ้ย
ปัดโถ ปวด ว้าย โอ้ย
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เพิ่นละว่าเพิ่นเอาได้ติ
อยู่นี่มีแต่ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
บ่เอาซ้ำดีบัดนี้แม่
เดี๋ยว นั่นละ
ปลาดุกหลามันอยู่ในขี้ตม
อู้ ท่านผู้ชมหน่อยแม่
กูลงไปก่อน เหยียบไปก่อน ลงไปในห้อยนิดเดียว
ท่านผู้ชมหน่อย อันนี้เฮ็ดหยัง โอ้ย ข้าเอาปลา บ่เป็นพอเพิ่น บ่เป็นพอเพิ่น บ่เป็นพอเพิ่น
จังได๋ก็หัวเบิ่งในมือ กลางอยู่ว่าเป็นนางงาม อันข้างหลังนั่น ข้างหลังนั่นปลาดุก ตาย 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 ตาย
ขึ้นนี่
ได้ยินเสียง
ตุ่มลงไป
เอาผู้เฒ่ามาฆ่าที่ต้มคักเถอะนะ
โอ้ ปลาคอ
สู่ตาแดงก็บ่ได้ไว้พุ่น ทวนๆ นี่พุ่น
อันนี้เป็นหยังวะเนี่ย
งงงง
ก็จะไปสาสาได้บ่ได้
ว้าย คือออกตัวใหญ่แต่พอ ปลาข้อได้นั่นปลาข้อ
เดี๋ยวคว้าที่ตัวพอดีว่าไปแล้งที่พ่อ
ตามสบายเลยค่ะ
เอ้า มันกระบ้อนขึ้นนี่แล้วนี่ สองสามตัว มันเฮ็ดงับงับงับอยู่
นี่หม่องนี้มันหัวกะโหลกอยู่เรื่องกระดูกมันอยู่นี่
นั่งเป๊ะน้ำ
เอาไปมันไปยิ่งอันนั้น เอาไปทำให้ตาย
แม่นเอาให้เพิ่นล้างออกแล้วก็ขังไว้นำ จังบ่ตาย เอากระต่ามันลงล้างน้ำแล้วก็เอาไปขังใส่ถังไว้
ตาย จะไปขังปลาเป็ด
จังได้สิ
ไปไหมนะ อันไฟไม่ไปรัดกับถังหั่น เอาปลาไปล้าง
เอาไปกระต่ายแล้วเนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่เลยเนาะ
พุทธเนาะ จะได้ปลาซิวเนาะ
โอ้ย มันบ่มีปลาซิว คันมีปลาซิวแม่ลงแล้วนี่
นี่ดิ
นี่เด้
ยิงนั่นแล้วปัดเอา
ผู้ใดเนาะว่าอยากได้ปลาซิวเนาะ ว่าซั่นลูกชายข่อยว่า โอ้ย คันนั้น คันคือตะกี้นี่ปลาซิวนี่ ซ่องสามหลามอยู่ละนาย
ตัวนี้หมู่นี้เป็นหัวบักโข ผมบ่ได้สนนะ
ไม่หยัง ส่วนตะหนูมาหยังเอาปลาเฒ่ามายัดต้มแม่นบ่ ผัดเมียผู้เดียวข่อยหาอีพ่อบ่เห็นมานั่นติ
ตามมา ขอบคุณให้เนี่ย ให้เปิ้นอยู่ใกล้
เออ ไกลโพด
นี่
อิหยัง
สาวเธอขัง
นี่มันรุ่นนี่แม่เปิ้น
โอ้
นี่
กูลิตนผู้เก็บปลาอะไรปีหน้าจะว่าอีกเด้อ
ย่างบ่ถนัดมันจะสิมึนแค่ไร
ก็จังว่า เฮ้ย
กูจะปิ้งหมาตัวนี้เด้อ แต่ละมัน
เจ้าของบ่อยู่
อยู่ไม่ได้ปะ
สิตายแม่นผู้ฟังผู้นี้นี่ บัดนี้ได้ยินใคร ได้ยิน <laughs> ไปก็ว่าเป็นโซโซเซเซอยู่บ้านนี่
โอ้ กูก็บ่ได้หนีจากนี่เลย
ปลาดุกมันลงต้มเอง
เอาก็ว่ามันลงต้มละเดี๋ยวนี้
<laughs> ข่อยบ่ได้ว่าลงโฮมนี่ปะติ